วิธีการที่เราจะเริ่มต้น downswing นะครับ ก็คือต้องคำนึงถึงแกนสันหลังของเราก่อนนะครับ ที่ตั้งฉากกับพื้นนะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะแล้วก็คานที่ 1 คือ pelvic นะครับ แล้วก็คานที่ 2 คือตัวของ shoulder หรือว่าไหล่นะครับ เราจะต้องให้ ตัวกระดูกสันหลังเนี่ยมัน stack หรือว่ามันตั้งฉากกับพื้นได้ มันปักหลักกับพื้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการ back swing จะเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่ช่วง down swing คือเมื่อ top swing เนี่ย กระดูกสันหลังเรามา stack อย่างนี้นะครับ ให้สังเกตตรง rib cage ของเราคือด้านนี้นะฮะ กับตัวของ pelvic ของเรานะครับ มันต้องมีการเปิดก่อนนะครับ เพื่อให้ แกนเนี่ยมันยังเป็นการตั้งตรงอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวไหล่มันจะเริ่มหมุนกลับเข้ามานะครับ การที่เรา sway ไปด้านหน้าอย่างนี้ ถือว่าทำให้แกนล้มนะครับ หรือว่าการที่เราใช้ไหล่ก่อนก็ทำให้แกนล้มอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ที่ต้องการให้ มันมีการ หมุนของ ระดับของ rib cage นะครับ กับ pelvic ให้มัน ขนานกันให้ได้นะครับ เพื่อทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันยังตั้งตรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าคือ downswing ต้องคิดถึงอะไรนะครับ ก็คือคิดถึง rib cage นะครับ กับคิดถึง pelvic ให้มันมีมุมที่ตรง ขนานกันนะครับ เพื่อทำให้ spine ของเราเนี่ยตั้งตรงกับพื้นได้นะครับ